ครับ สวัสดีบ้านสวนครับ หลังจากเรา ปลูกไว้ อยู่ข้างบ้านครับนี่ น่าจะเป็นกล้วยพันธุ์โบราณครับ กล้วยหอมม่วงครับ นี่ก็ แก่แล้วครับนี่ครับ เอาไปตัดมาไว้ทับบ่มแขวนไว้นี่แหละครับ นี่คู่กันกับกล้วยน้ำว้าครับ กับกล้วยหอมม่วงครับ นี่ครับมันจะเป็นหน่วย ถือว่า ก็สมบูรณ์อยู่ครับ หน่วยใหญ่อยู่ได้สามหวี ครับปลูกธรรมชาติครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังครับ ถ้าลองเบิ่งว่ามันจะรสชาติแบบใดครับ ปลูกเขางามครับเขาตึงบักขนาดครับ กล้วยหอมม่วง ตอนนี้มีอยู่สองสามสายพันธุ์ครับอยู่บ้านสวนของเรา ครับเดี๋ยวสุกแล้วรสชาติจั่งใดสิรีวิวให้เบิ่งเด้อครับเด้อ ครับ สวัสดีครับที่รับชมรับ คลิปนี้ครับผม ขอบคุณครับ